AI Podcast Worldwide.
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพาไปดูประเทศที่แบบพอพูดถึงปุ๊บ หลายคนนึกถึงโอปป้า ซีรีส์จิกหมอนอะไรแบบนี้ก่อนเลย
อืม เกาหลีใต้แน่นอน
ใช่ครับ แต่ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขากำลังจะกลายเป็นเมืองหุ่นยนต์เต็มตัวแล้วนะ
โห เปิดมาอย่างนี้คือช็อต feel เลยนะคะเนี่ย เมืองหุ่นยนต์นี่คือยังไงคะ แบบในหนังไซไฟเลยเหรอ
เกือบเกือบครับ เกือบเกือบก็เพราะปัญหาใหญ่ระดับชาติเขาเลย คือ 1 คนไม่ค่อยอยากมีลูกกันแล้ว แล้วก็คนวัยทำงานก็น้อยลงลงทุกที
อ่ะฮะ หายากขึ้น
ใช่ครับ เรียกว่าหายากยิ่งกว่าหาโปเกมอนตัว rare อีก งานนี้หุ่นยนต์เลยได้ซีนเต็มๆเลยครับ ได้โอกาสแจ้งเกิดก้าวขาเข้ามาเป็นเชฟในครัว มาทำอาหารให้เรากินกันจริงจังๆแล้ว
เชฟหุ่นยนต์ เอาจริงดิ
จริงครับ เรื่องนี้มันจะจบสวยหรือเราจะโดนหุ่นยนต์เทต้องมาตามติดกัน แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากสื่อหลักๆ เลยนะครับ อย่าง Korea Times Rest of World Asian Tech Roundup แล้วก็มีรายงานเจาะลึกจาก Workpoint Today ด้วยครับ
โห เชฟหุ่นยนต์ แล้วรสชาติมันจะสู้มือคนจริง ๆ ได้ไหมเนี่ย หรือจะออกมาแบบจืดๆ ชืดๆ แข็งๆ ไม่อร่อยเหมือนอาหารโรงงานงี้ปะคะ โอเค โอเค น่าสนใจมาก มาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ได้เลยครับ คือปัญหาหลักที่เขาเจอเลยเนี่ย เกาหลีใต้กำลังขาดแคลนคนทำงานอย่างหนัก จริง ๆ จัง ๆ เลยนะครับ ข้อมูลจาก Workpoint Today เนี่ยชี้เลยว่าประชากรวัยทำงานลดลงต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2562 ตอนนั้นมีประมาณ 37.62 ล้านคน
อือหือ เยอะนะ
ครับ แต่คาดว่าอีกแค่ 20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะหดเหลือแค่ 29 ล้านคน
หายไปเยอะมาก เกือบ10 ล้านเลยนะนั่น
ใช่ครับ หายไปเยอะมาก สาเหตุหลักๆ ก็มาจากอัตราการเกิดที่ต่ำแบบต่ำมากๆๆๆแล้วสังคมก็กำลังแก่ตัวลงเร็วมากด้วยครับ ข้อมูลจาก Rest of World ก็เสริมว่าตอนนี้คนอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยมีเกือบ 1 ใน 4 ของคนทำงานทั้งหมดแล้วนะครับ
โห ฟังแล้วเหมือนเราเล่นเกมอยู่ดีๆ แล้วเพื่อนร่วมทีมทยอยกด AFK กดออกจากเกมไปเฉยเลย เหลือกันอยู่ไม่กี่คน ต้องรีบหาตัวช่วยด่วนๆเลยสิเนี่ย
ใช่เลยครับ สถานการณ์มันบีบคั้นมาก ๆ รัฐบาลเขาก็เลยต้องออกแผนใหญ่ชื่อว่า K-Robot Economy
K-Robot Economy
ครับ หรือถ้าแปลง่ายๆ ก็คือเศรษฐกิจหุ่นยนต์สไตล์เกาหลี เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ใช้หุ่นยนต์ในโรงงานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่แค่ในโรงงาน
ไม่ใช่ครับ แต่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเลย ทั้งงานบริการ การทหาร หรือแม้แต่ส่งไปอวกาศ
โห ไปถึงอวกาศเลย
ใช่ครับ เราตั้งเป้าใหญ่ไว้ว่าภายในปี 2030 เนี่ย ต้องมีหุ่นยนต์ทำงานถึง 1 ล้านตัว
1 ล้านตัว
อันนี้ Rest of World รายงานไว้นะครับ คือจริง ๆ ตอนนี้เกาหลีใต้ก็เป็นเหมือนเจ้าพ่อเจ้าแม่หุ่นยนต์ในโรงงานอยู่แล้วนะ เขามีหุ่นยนต์ในโรงงานมากถึง 1,012 ตัวต่อคนงาน 10,000 คน
โห เยอะสุดในโลกเลยปะคะเนี่ย
เยอะที่สุดในโลกเลยครับ พวกบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ อย่าง Samsung LG Hyundai ก็กระโดดลงมาเล่นในสนามนี้กันหมดแล้ว รัฐบาลก็ทุ่มสุดตัวเลย ข้อมูลจาก Workpoint Today บอกว่า อบรมคนไปแล้ว 15,000 คน สนับสนุนบริษัทหุ่นยนต์กว่า 30 แห่ง แถมสร้างศูนย์ทดสอบระดับชาติเลยทีเดียว นี่คือไม่ใช่แค่แก้ปัญหานะครับ เหมือนตั้งใจจะเป็นผู้นำโลกด้านนี้ไปเลย
อืม อลังการงานสร้างมาก เหมือนเตรียมสร้างกองทัพหุ่นยนต์จริง ๆ นะคะเนี่ย แต่ที่น่าสนใจสุดๆ แบบต้องขยี้เลย ก็คือหุ่นยนต์ในงานบริการนี่แหละ โดยเฉพาะในร้านอาหาร มันเป็นยังไงคะ มีตัวอย่างเด็ด ๆ ที่แบบเห็นภาพชัดๆไหม แบบว่าหุ่นยนต์ยืนผัดกะเพราอะไรอย่างนี้เลยป่ะคะ
<laughs> ฮ่าฮ่าผัดกะเพรายังไม่เห็นนะครับ แต่มีเคสที่ดังมากๆ แล้วก็เป็นประเด็นมากๆเลย คือที่จุดพักรถ หมุนมัก บนทางด่วนยองดองครับ
มุนแม็ก อ๋อ ที่พักรถริมทางด่วน
ใช่ครับ เขาเอาเชฟหุ่นยนต์ 3 ตัว มาทำอาหารแทนเชฟที่เป็นคนจริง ๆ เลย
หา จริงดิ แล้วเชฟคนเดิมล่ะตกงานเลยดิ แล้วหุ่นยนต์มันทำอะไรได้บ้างคะเล่าให้เห็นภาพหน่อยอยากรู้มาก
จัดไปครับ หุ่นยนต์พวกนี้พัฒนาโดยบริษัทชื่อ Chef Robot Tech ซึ่ง Rest of World เข้าไปสืบมาว่า จริง ๆ แล้วเขาเอาหุ่นยนต์รุ่น RB5 ของ Samsung มาดัดแปลงอีกที
อ๋อ เอาของซัมซุงมาทำต่อ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ลูกค้าเดินไปกดสั่งราเมงที่ตู้ kiosk อัตโนมัติ พอออเดอร์เข้าปุ๊บ แขนกลก็จะเริ่มทำงานเลย
อือหือ
หัวฉีดอัตโนมัติจะฉีดน้ำร้อนกับผงซุปใส่หม้อเล็กๆ จากนั้นเส้นราเมงแห้งจะก็หล่นตุ๊บลงมาจากเครื่องจ่ายด้านบน หม้อก็จะเลื่อนไปตั้งบนเตาแม่เหล็กไฟฟ้า มีเครื่องโรยผักแห้งอัตโนมัติอีก
โห automatic หมดเลย
เกือบหมดครับ พอเดือดปุ๊บ ตรงนี้แหละที่ยังมีคนอยู่ พนักงานที่เป็นคนจริง ๆ จะเข้ามาช่วยคนเส้นนิดหน่อย แล้วก็เติมเกี๊ยวลงไป
อ๋อ ยังมีคนช่วยนิดนึง
แขนกลอีกตัวจะยกหม้อทาราเมงร้อนๆใส่ชาม แล้วชามก็จะเลื่อนไปตามสายพาน ส่งถึงหน้าเคาน์เตอร์ พร้อมเสียงประกาศอัตโนมัติบอกว่า ราเมงหมายเลขได้แล้วครับค่ะ
ว้าว
ทั้งหมดเนี่ย Rest of World เขาไปเก็บรายละเอียดมาเป๊ะๆเลยนะทำได้เร็วมากครับ ชั่วโมงหนึ่งได้ตั้ง 150 ชาม
150 ชามต่อชั่วโมง เร็วกว่าคนทำเกือบ2เท่าเลยนะนั่น
ใช่ครับ เร็วมาก แถมทำงานได้ 24 ชั่วโมง ไม่มีเหนื่อย ไม่มีบ่น ไม่มีลาป่วย
โคตรเฟี้ยว เหมือนมีเพื่อนร่วมทีมในเกมที่กด skill รัวๆไม่ต้องพักไม่ต้องนอนโกงสุดๆ แต่คำถามสำคัญที่สุดเลย รสชาติล่ะคะ อาหารที่ออกมาจากแขนกลพวกนี้มันอร่อยไหมแซ่บถึงใจเหมือนคนทำหรือเปล่า หรือมันอาหารเวฟ
นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะข้อมูลจากทั้ง Rest of World และ Asian Tech Roundup บอกตรงกันว่าเมนูอาหารที่จุดพักรถมุนมักเนี่ยต้องเปลี่ยนไปเลย
เอ้า เปลี่ยนเหรอ
ครับ จากเดิมที่เคยมีอาหารท้องถิ่นเด็ด ๆ อย่างมักกุกซู ที่เป็นบะหมี่เย็นทำจากแป้งบักหวีด เส้นเหนียวนุ่มในน้ำซุปเย็น ๆ ชื่นใจ หรือมีสติวเนื้อตุ๋นหอม
อ่า นึกภาพออกเลย น่ากินมาก
ๆ ครับ ตอนนี้กลายเป็นเมนูที่เน้นทำง่ายๆด้วยหุ่นยนต์แทน เช่น ราเมง อุด้ง หรือสตูกึ่งสำเร็จรูปที่แบบแค่เทใส่หม้อแล้วต้มอะครับ
เอ้า ช็อต feel รอบสอง งี้ลูกค้าเก่าๆ ที่ติดใจรสมุนเชฟคนเดิมก็เซ็งแย่สิคะ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำหน้าโรงเรียนที่น้ำซุปคือที่สุด อยู่ๆ เปลี่ยนไปใช้เครื่องกดอัตโนมัติทำแทนนี้เหรอ รับไม่ได้อะเสียใจแทนลูกค้าเลย
ใช่เลยครับ มันมีเสียงสะท้อนหลายมุมมาก ๆ ถ้าฟังจากมุมของผู้ประกอบการหรือหน่วยงานที่ดูแลอย่าง Korea Expressway Corporation ที่ Rest of World กับ Asian Tech Roundup ไปสัมภาษณ์มาเนี่ย เขาก็มองว่ามันเป็นทางออกที่ดีนะ ช่วยแก้ปัญหาขาดคนงานได้จริง ทำให้ร้านเปิดได้ 24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดปิดเปิดเปิด
อืม ก็จริงของเขา
ครับ แถมยังช่วยให้พนักงานที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงกับความร้อนหน้าเตา ควันไฟ หรืออาการบาดเจ็บจากการทำงานหนัก ๆ ซ้ำ ๆ อย่างที่คุณคิมเฮริมจาก Korea Expressway Corporation ให้สัมภาษณ์กับ Rest of World ไว้ว่า มันช่วยปกป้องพนักงานจากควันพิษ แผลไฟไหม้ หรืออาการปวดข้อเรื้อรังได้
อ๋อ ข้อดีด้านสุขภาพพนักงานก็มี
ใช่ครับ แล้วยอดขายโดยรวมก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ฟังดูมีเหตุผลในเชิงธุรกิจมาก ๆ เลยนะ ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยแต่แอบอยากรู้หน่อยคนทำงานจริง ๆอ่ะเชฟตัวจริงเสียงจริง เขารู้สึกยังไงคะ โดนหุ่นยนต์แย่งซีนขนาดนี้เป็นเราคงนอยอ่ะ มันเหมือนโดนลดค่าไงไม่รู้
ดราม่าบังเกิดเลยครับจุดนี้ เพราะ Rest of World เขาไปคุยกับเชฟพักจองอึน คนที่เคยทำเมนูมะกุกซูอร่อยๆ ที่มุนมักนั่นแหละ
อ๋อ คนที่ทำมากุกซู
ครับ เชฟพักเล่าแบบเจ็บปวดเลยว่าเขารู้สึกเหมือนสูญเสียความภาคภูมิใจในอาหารที่เคยทำไปหมดเลย
โห
ลูกค้าประจำที่กลับมาเพราะเจอเมนูใหม่ที่เป็นราเมงหุ่นยนต์ทำก็ผิดหวังมากบ่นกันใหญ่ว่ารสชาติเทียบของเดิมไม่ได้เลย บางคนถึงกับคืนชามราเมงมาทั้งไม่ที่ไม่แตะเลยก็มี
เฮ้ย แรงมาก คืนชามเลย
ครับ เชฟพักบอกว่าตอนนี้เขาต้องหลบไปทำงานล้างจานอยู่หลังร้านแทน ไม่อยากออกไปเจอหน้าลูกค้าที่อาจจะมาต่อว่าเรื่องรสชาติอาหาร
โอ้โหโคตรดราม่า พล็อตเรื่องอย่างกับละครหลังข่าวเลยนะ จากเชฟมือทอง กลายเป็นคนล้างจานหลังร้านเพราะหุ่นยนต์
เชฟอีกคนชื่อพักยงสุข ทุกวันนี้ต้องคอยดูหุ่นยนต์3ตัวนั่นแหละ
อืมอืม
คอยเติมของเติมเส้นเติมผัก พอราเมงออกมาก็ต้องมาจัดจานแต่งหน้าอาหารในส่วนที่หุ่นยนต์มันทำไม่ได้
อ๋อ ยังต้องมีคนแต่งหน้าอยู่
ครับ และยังต้องคอยแก้ปัญหาเวลาหุ่นยนต์มันเอ๋อหรือทำราเมงหกเลอะเทอะอีก แถมยังต้องเป็นคนรับหน้าเวลาลูกค้าบ่นเรื่องอาหารช้าหรือรสชาติไม่ถูกปากอีก หลายคนรู้สึกว่างานมันน่าเบื่อ ไม่มีคุณค่า ไม่ได้ใช้ทักษะฝีมือเหมือนเดิม บางคนทนไม่ไหวก็ลาออกไปเลย ที่สำคัญคือมีเรื่องการเลิกจ้างด้วยนะครับ
อ้าว มีเลิกจ้างด้วยเหรอ
มีครับ
เหมือนหุ่นยนต์กลายเป็นพระเอกของเรื่อง แล้วคนจริง ๆ กลายเป็นแค่ตัวประกอบฉากไปเลยสินะ ถึงแม้จะมีข้อดีตรงที่งานอาจจะสบายขึ้น ไม่ต้องร้อนหน้าเตา ไม่ต้องเสี่ยงเจ็บตัวเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมันหายไปเลย
ครับผม
เชฟพักยองสุกคนเดิมยังทิ้งท้ายประโยคเด็ดกับ Rest of World ไว้ด้วยนะว่า ตอนนี้หุ่นยนต์มันยังต้องพึ่งเราอยู่ แต่เขาก็กังวลลึกๆว่า ถ้าวันไหนหุ่นยนต์มันเก่งกว่านี้ พัฒนาไปมากกว่านี้ เราคงกลายเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ ฟังแล้วมันบีบหัวใจจริง ๆ นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้า กับเรื่องราวเจาะลึกที่คุณอาจไม่เคยรู้
ติดตามตอนต่อไปช่อง iPhenomenon นะคะ
AI.
สวัสดีค่ะ
Podcast. Worldwide.